ชมรมหัวหน้าส่วนราชการนะครับก็ร่วมกันบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลกเพื่อใช้ในการช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ครับ นายวิทูลวรโชติพงษ์พันธ์ปปช.จังหวัดพิษณุโลกนะครับและนางสาวพันนีสัสดีแพงผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 นำทีมชมรมหัวหน้าส่วนราชการกลุ่มเพื่อนชิวๆบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลพุทธชินราชเพื่อใช้ในการช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์จำนวน 12,200 บาทในกิจกรรมป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 โดยมีนายแพทย์สุชาติพรเจริญพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลกพร้อมด้วยตัวแทนบุคลากรทางการแพทย์ร่วมรับมอบเงินในครั้งนี้ ทางด้านของท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลกนะครับก็กล่าวว่าขอขอบคุณแทนบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนที่ทุกหน่วยงานได้แสดงความห่วงใยทุกคนอย่างเต็มที่ความสามารถเพื่อหยุดยั้งการแพร่ระบาดของโควิด -19 และขอให้ประชาชนทุกคนปฏิบัติตามคำแนะนำของหน่วยงานทางราชการเพื่อยุติปัญหาการแพร่ระบาดให้เร็วที่สุด สำหรับจังหวัดพิษณุโลกครับพบผู้ป่วยยืนยันสะสม 6 รายนะครับรักษาหายไปแล้ว 2 รายด้วยกันแล้วก็กำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ 4 รายด้วยกันครับ